สวัสดีค่ะ น้องอุ้มนะคะ วันนี้อุ้มกำลังยืนอยู่ที่สำนักงานสาขาภาคตะวันออก บนเนื้อที่ เก้า ไร่ของบริษัท WCI World Class Innovation ธุรกิจเครือข่ายสีขาวค่ะ ซึ่งอยู่ในงานที่มีชื่อว่า WCI The Billion Leader ผู้นำพันล้านนะคะ ซึ่งวันนี้เรารวบรวมเหล่าผู้นำนะคะที่ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนยอดธุรกิจของบริษัท World Class Innovation ไปถึงพันล้านด้วยกันในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่านี่คือโอกาสของการสร้างธุรกิจของใครหลาย ๆ คน ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายหรือไม่ หรือคุณเคยผ่านประสบการณ์ธุรกิจเครือข่ายมา แต่ยังเอ่อสร้างแล้วยังไม่เสร็จไม่สามารถสำเร็จแล้วก็passive ได้ บอกเลยว่าที่ World Class Innovation เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เป็นโอกาส และเราดำเนินธุรกิจภายใต้ทีม Avenger นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเรามีระบบ Avenger Link ที่จะสามารถ support ในเรื่องของการขยายธุรกิจบนโลกออนไลน์ให้กับใครหลายคนด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ที่นี่นะคะใน Avenger Team ที่บริษัท World Class Innovation เราคือผู้นำทางด้านการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างเป็นระบบ ใครที่มองหาโอกาสเจอลิงก์นี้ทักหาอุ้มด่วนนะคะ รับสมัครผู้นำทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ที่จะมาขับเคลื่อนธุรกิจออนไลน์ และก็ออฟไลน์ไปด้วยกันกับ World Class Innovation ในปีนี้นะคะ ยินดีต้อนรับผู้นำทุกท่านเลยทักหาอุ้มได้เลยนะคะ